สวัสดีครับผมปอนนะครับจากช่อง YouTube ปอนฟอร์ดนะครับวันนี้ก็ผมมีตัวกระบะนะครับที่ลูกค้ารอคอยนะครับตัวนี้จะเป็นหัวเดียว 4x4 นะครับหรือที่เราเรียกกันก็คือ XL 4x4 นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว Next Gen ใหม่ล่าสุดนะครับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร 170 แรงม้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับที่ลูกค้ารอคอยราคา 697,000 บาทเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า 4x4 ตัว Next Gen หัวเดี่ยวเป็นแบบไหนนะครับเริ่มจากด้านหน้านะครับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับเป็นสีดำด้านยกชิ้นนะครับสไตล์รุ่น XL นะครับ ตัวโลโก้ Ford ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับเนี่ยตัวโลโก้ Ford เป็นสีโครเมียมนะครับตัดด้วยสีน้ำเงินนะครับสไตล์เอกลักษณ์ของ Ford ตัวใหญ่ๆเลยนะครับไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะครับเป็นหลอดแบบไฮโดรเจนนะครับ โคมไฟหน้าสวยมากนะครับ รุ่น XL หัวเดี่ยวนะครับในรุ่นนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานนะครับแต่ว่าสามารถติดตั้งได้นะครับเพราะว่ามีรองรับมาแล้วนะครับ กันชนหน้านะครับจะเป็นคนละสีกับตัวรถนะ กันชนหน้าเนี่ยเป็นสีดำด้านทั้งชิ้นนะครับในส่วนของรุ่นนี้จะมี3สีให้เลือกนะครับจะมีสีขาวสีบรอนซ์เงินสีดำลูกค้าเลือกได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะครับ ในส่วนของตัวด้านข้างนะครับก็จะมีตัวซุ้มล้อนะครับที่มาจากโรงงานเดิมๆนะ เป็นซุ้มล้อ3นิ้วนะครับสีดำด้านนะครับ แล้วก็ล้อที่มาเดิมๆจากโรงงานนะครับจะเป็นล้อกระทะนะครับ ล้อกระทะ ขนาด16นิ้วนะครับ รัดด้วยยางนะครับ255 70ขอบ16นะครับยางเนี่ยจะเป็นยางบิดโตนนะครับเป็นล้อกระทะขอบ16นิ้วนะแต่สามารถเปลี่ยนได้ปีกนกหน้าก็เป็นปีกนกเหล็กขนาดใหญ่เช่นเดิมนะครับ ตัวโลโก้แก้มนะครับ สไตล์ของ Ford ก็จะเป็นแบบนี้ ไม่มีบอกคำว่าโทโบไม่มีบอกคำว่า Ranger นะสำหรับหัวเดี่ยวนะครับ กระจกมองข้างรุ่นนี้นะครับเป็นสีดำด้านมีไฟเลี้ยวมานะครับจากโรงงานพิเศษนะตัวนี้มีไฟเลี้ยวมาด้วยนะครับราคา 697,000 บาทนะครับแล้วก็มือเปิดเป็นสีดำนะครับ ด้านท้ายซุ้มล้อ3นิ้วเท่ากันนะครับช่วงล่างก็เหมือนเดิมนี่ครับตัวใหม่ โช้คจะอยู่นอกแหนบนะครับ ทำให้ฐานล้อมันกว้างนะการทรงตัวดีขึ้นแล้วก็ดีไซน์ใหม่สำหรับกระบะตอนเดียวนี่ มีบาร์เหล็กด้านข้างมาด้วยเอาไว้ผูกของเห็นไหม คือดีเลยนะตัวเนี้ย ผมว่ารุ่นไหนก็ไม่เคยมีนะมีบาร์เหล็กด้านข้างนะครับเวลานั่งเนี่ยนั่งบนขอบกระบะนะครับก็สามารถเอามือจับได้ด้านข้างนะครับ อันนี้ฟอร์ดต้องออกแบบมาดีนะ ในส่วนของตัวหัวเดี่ยวเนี่ย ไอ้ที่มันหายไปจากรุ่นอื่นนะครับตรงมือเปิดไม่มีไฟเบรกเห็นไหม รุ่นนี้ไม่มีไฟเบรกหลังนะ แล้วก็กันชนท้ายไม่มีนะครับ โลโก้แก้มเหมือนทุกรุ่นนะจะเป็นโลโก้ขนาดใหญ่ไม่มีกล้องนะครับ แล้วก็ตรงฝาท้ายนะสัญลักษณ์ 4x4 บอกแบบนี้นะครับ รุ่นนี้ไม่มีติ๊กเกอร์บอกด้านข้างนะว่าเป็น 4x4 นะครับให้ลูกค้าดูจากด้านท้ายได้เลยนะครับ ชายล่างนะครับที่จะต่างจากตัว XL ทั่วไปนะครับปกติตัวเนี้ยถ้าเป็นรุ่น XLT จะมีตัวเหยียบใช่ไหมแต่ถ้าเป็น XL ทั่วไปเนี่ยจะเป็นแบบนี้สีดำเห็นไหม นี่คือสีดำ แต่หัวเดี่ยวไม่มีนะ นี่ดีไซน์สวยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ ด้านในนะครับก็ยังคงเอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับเริ่มจากแผงข้างก่อน แผงข้างตัวนี้ไม่ใช่หนังเหมือนทุกรุ่นนะเป็นพลาสติกนะนี่ พลาสติกนะครับมือเปิดเหมือนเดิมนะครับกระจกเนี่ยไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกมีนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าทุกรุ่นนะครับหน้าจอตัวนี้เห็นไหม จอเครื่องเล่นก็มีมานะครับหน้าจอมัน10 นิ้วนะครับ ทุกอย่างครบเบาะเป็นเบาะผ้านะรุ่นนี้นะครับ หัวเดียวเป็นเบาะผ้านะครับไม่เหมือนกับเบาะไม่เหมือนกับตัวเก่านะที่เป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็เกียร์จะเป็นเกียร์6 สปีดเหมือนเดิมนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะเกียร์6 สปีดแล้วก็ตัวระบบขับ4เป็นแบบมือหมุน เห็นไหมจะมี 2H 4H 4L นะครับจะบอกตำแหน่งชัดเจนนะครับ ก็หากลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่รอหัวเดี่ยวรุ่นนี้อยู่ไม่ต้องรอนะรถมีแล้วนะครับจองได้เลยถ้าสนใจทักที่เบอร์ 0863440739 นะครับผมปอนฟอร์ดยินดีให้บริการนะครับก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง YouTube ปอนฟอร์ดด้วยนะครับสวัสดีครับ